สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมนะครับกับ ช่องเราเพชรไฮนะครับ วันนี้จะมารีวิว 7 Suit 7.5 Action นะครับ อันนี้เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลย จริงๆผมจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่มีเวลา แล้วก็สั่ง ทีก้าสูตรมาด้วย ผม ประกอบอยู่ด้วยไง มันเลยช้า แล้วก็หักด้วย แต่ Seven Suit ไม่หักนะครับ หักทีก้าสูตร เดี๋ยวเรา มาดูเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันได้ร่างนี้มาไง ผมดูแต่ในอนิเมะไม่ได้อ่านมังงะ อันนี้ข้างหน้านะครับ ก็สวยเลยนะครับ กล่องมันจะใหญ่กว่าไอ้ของอันอื่นนิดนึงนะครับ แล้วของมันก็เยอะกว่าด้วย อันนี้มันเหมือนจะเป็น มัน อาวุธมันเหมือนของเซเว่น 7.5 ธรรมดาเลยนะครับ ที่มันเป็นสีแดง แต่ว่ามัน ถูกกว่า แล้วก็ไม่มีไฟแถมมา อันนี้ท่าโพสนะครับ ข้างกล่องเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับ ข้างกล่องเหมือนเดิมทุกอย่าง ส่วนในตัวกล่องนะครับ ในตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะครับ มีกระดาษคู่มือ แล้วก็คู่มือการประกอบ เซเว่น 7.5 นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก มีอันนี้ก็ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ตรงตัวมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนมากที่ติดยากๆก็จะ พวกอาวุธมันมากกว่า อาวุธปืน เอาละครับ นี่คือสภาพที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีสีอะไรมาก มีแต่ ดำล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ดาบมันบางมากนะครับ เรามาดูดีเทล กันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอถอดดาบมันออกก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูดีเทลจุดขยับกันดีกว่านะครับ ว่า มีส่วนไหนขยับได้บ้าง ก็ นี่นะครับ แขนนะครับยกได้สุดเลย อันนี้ก็เหยียบได้นะครับ ขึ้นมา ยกขึ้น ยกขึ้นได้ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ ช่วงนี้ หมุนได้เลยนะครับมันเหมือนจะติดแต่มันไม่ติดนะครับมันไม่ติดเกาะเท่าไหร่ แล้วก็ หัวก็หมุนได้หมดเลยนะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับตรงส่วนนี้ หมุนได้รอบเลยแต่บางทีมันติดหน่อยเราก็ ยกเอานะครับ ส่วนตรงช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันจะหมุนไม่ได้มันจะติดช่วงเกาะแถวนี้นะครับแถวนี้ ส่วนช่วงเอวนะครับก็หมุนได้อยู่นะครับ หมุนได้ข้างบนนี้หมุนได้สุดเลยนะครับข้างบนนี้ หมุนได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยืดตัวได้หน่อย นี่ครับยืดตัว นี้ตอนกดลงนะครับ จะแบ่งเป็น3ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขานะครับ ส่วนขา งอได้แต่ตรงชิ้นส่วนนี้มันติดตรงหนึ่งครับอันนี้น่าจะเป็นแบบเอารุ่นเก่ามาย้อมสีนะครับ เป็นตัวแรกๆแล้วก็มาย้อมสีไอ้ตัวสีแดงนะครับเอามาย้อมสีเป็นสีดำ แต่ดีที่ราคามันถูกลงนะครับ แต่เวลางอขาก็นี่ครับแต่ตัวนี้มันไม่ได้แยกกันมันติดมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกับชิ้นส่วนนี้เลย ชิ้นส่วนหน้าแข้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ขยับได้ ตรงนี้นะครับ ขยับได้ ส่วนขาตรงนี้นะครับก็ขยับได้อยู่นะครับ ก็หมุนได้เลยหมุนได้รอบเลยนะครับ แต่ก็เป็นชิ้นเดียวเหมือนกัน ไม่ได้แบ่งเป็น2ท่อนเหมือนตัว อุลตร้าแมนตัวอื่นนะครับเหมือนตัวใหม่ๆ รูตรงนี้เอาไว้ใส่ดาบนะครับ แล้วก็ part หลังเหมือนเดิม detail ข้างหลังสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้พวกสติกเกอร์นะครับอันนี้ผมทำไม่ตรง นี่พวกสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันนี้ก็สติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ตัวนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงหน้าอก detail หน้าตาก็สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วจริงๆมันจะมีสติกเกอร์ตรงจุดตรงนี้อีกครับ ตรงหัวกลางหัวนี่ แต่ว่าผมทำหลุดไปละ ชิ้นมันเล็กมากเลยนะครับ มันไม่ค่อยติดด้วยแหละ ส่วนเรื่องที่ไม่ค่อยชอบเลยครับ เวลางอขาเนี่ย เวลางอขาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันจะดูเลยๆออกมาแล้วมันจะไม่สมส่วนนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะดูเลยๆ ไม่สมส่วน แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรก็ได้ครับ ส่วนก้มนะ ก้ม ตอนก้ม ก้มได้สุดแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ เงยนะครับ เงยได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ แขนก็พลิกมาข้างหน้าได้นะครับ พลิกมาได้หน่อยหนึ่ง นี่ช่วงข้อต่อตรงนี้มันพลิกไปได้ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาขามันเหมือนอ่อนๆหน่อยนะครับ ข้างเนี่ย ต่อไปเรามาดูพวก part อาวุธกันบ้างนะครับ อันนี้อาวุธ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันเหมือนปืนนะครับ น่าจะเป็นปืน นี่นะครับ detail ปืนนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สีขาวๆนี้เป็นสติกเกอร์ อาวุธชิ้นนี้ก็คือสติกเกอร์เยอะเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ อันเนี้ยตอนแรกผมติดตอนแรกกลัวมัน เหมือนมันจะไม่อยู่นะครับ แต่สุดท้ายก็อยู่ ผมกลัวมันเหมือนจะอยู่ไม่นานนะครับ เพราะในช่องเนี้ยมันจะเป็นช่องบันไดขั้นๆไป มันจะเป็นช่องบันไดขั้นๆนะครับ กลัวมันจะอยู่ไม่นาน มีมาให้2อันนะครับ 2อันเหมือนกันเลยนะครับ 2อันนี้ ต่อไปเรามาดูปืนนะครับ ไอ้ที่ปืน อันนี้มันจะติดที่หลังครับ2อันนี้ตัวนี้ ตัวที่ใส่ปืนนี่นะครับ มันจะแถมมาให้2อัน นี่ปืนเอาออกมาได้นะครับ ตัวที่ใส่ปืนนี้นะครับมันจะแถมมาให้2อัน แล้วก็โยกได้นะครับอันนี้ยกขึ้นได้ ยกขึ้นได้นะครับ นี่นะครับมันจะแถมมาให้2อัน แล้วส่วนปืนนะครับ ปืนก็จะมี2อันนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนเดิมครับมีสติกเกอร์ เยอะหน่อยนะครับ ในปืน ทั้งสองอันเลยนะครับเหมือนกันเลย ตัวนี้ของแถมเยอะนะครับ ต่อไปเรามาดู ดาบนะครับ detail ดาบ อันนี้ปลอกดาบนะครับ มีปลอกดาบอันนี้มีสติกเกอร์นะครับตรงปลายๆส่วนอันนี้ก็จะติดข้างเอวที่ผมชี้ให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ ส่วนดาบก็เอาออกมาได้ครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ ตรงปลายดาบนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ ก็ดึงออกมาดาบบางมากเลยครับต้องระวัง นี่ครับ detail ดาบ สวยเลยนะครับบางแต่บางอะเวลาเล่นนี่ต้องระวังเลยนะครับ ใครมีลูกนี่อย่าให้ลูกจับเลยนะครับ ได้มา2อันนะครับดาบ จะมีมาให้2คู่เหมือนกันเลยนะครับ เอ้ยมีมาให้คู่เดียวเหมือนกันเลย ไม่ใช่2คู่นะครับ ต่อไป อันนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับ อันนี้เหมือน ซีโร่สลักเกอร์นะครับใน ultraman ผมเคยดูอยู่ ในของอุลตร้าแมนซีโร่ มันจะเหมือนซีโร่สลักเกอร์นะครับ นี่ครับมีมาให้3ชิ้น จะแยกใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะประกอบรวมกันได้ ผมประกอบให้ดูนะ นี่นะครับ เราประกอบให้ดูเสร็จแล้ว detail เป็นอย่างนี้นะครับ สวยเลยนะครับ แต่ตอนประกอบนี้ต้องตัดให้มันต้องตัดส่วนเกินให้มันแบบละเอียดนิดนึงนะครับเวลาประกอบมันจะได้ แบบเนียบเข้าไปให้เหมือนดาบ จะแบนๆเข้าไปให้เหมือนดาบ แล้วมันจะสวยนะครับ ต่อไปก็จะมี เหมือนเขานะครับเหมือนเป็นเขา อันนี้นะครับ2อันเลยนะครับแต่อันนี้ผมใส่ไว้อย่างนี้มันเอาออกได้นะครับแต่ผมใส่ไว้อย่างนี้ เหมือนเอาไว้ปานะครับ ต่อไป อันนี้เป็น part เสริมปืนนะครับ นี่ part เสริมปืน จะมีมาให้2อันนะครับ ไว้เสริมกับตัวนี้ ไว้เสริมกับตัวนี้นะครับ ใส่ไป นี่นะครับเสริม ยังไม่หมดครับ ต่อไปก็ นี่ครับเป็น ชุดเกราะนะครับ อันนี้ชุดเกราะน่าจะเอาไว้ใส่ไฟนะ ไว้ตอนที่เราจะใส่ไฟ มี2อันข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบช่วงข้างๆนะครับ ข้างๆเอว ชุดเกราะเวลาไว้ใส่ไฟนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นส่วนคอที่เอาไว้ใส่ไฟนะครับ แล้วก็จะมีมือมาให้อีก2คู่นะครับ อันนี้จะเป็นมือ ที่เอาไว้ยิงปืนนะครับ ที่เอาไว้ใส่ปืน มีข้างละอันนะครับ และไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวเกาะมือตรงนี้นะครับ เกาะมือตรงนี้จะให้มา4อันนะครับ ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นมือแบบแบนะครับ ให้มา2อัน ส่วนมือแบบกำผมใส่ในตัวอยู่นะครับ ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นชิ้นส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นช่วงของไหล่นะครับ เอ้ย ของช่วงข้อมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นมันจะเงากว่า อันนี้มันจะเป็นสีด้านไปเลยนะครับ ให้มา อีก1คู่นะครับ อันนี้มี1คู่ ข้างละคู่ เอ้ย ข้างละอัน ครับ แล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับว่า Ultraman 7 สูตรตัวนี้นะครับ 7.5 7.3 นะครับ 7.3 Ultraman 7 สูตร 7.3 ตัวนี้ คือสมควรซื้อเลยนะครับ เพราะว่าของแถมเยอะแล้วก็ราคาไม่แรงมากครับ แบบถูกกว่าตัวอื่นอีกนะครับ แต่ของแถมเยอะกว่า พันต้นๆเองนะครับ ตัวนี้ ตัวอื่นนี่พันแบบ 1,500 ขึ้นหมดเลย ของแถมก็น้อยกว่าตัวนี้อีกด้วยนะครับ แต่มัน ถึงแต่ถ้าไม่มีไฟไม่เป็นไรครับ แต่มันสามารถซื้อไฟแยกได้ครับ ต้องหาร้านเอา หาร้านซื้อไฟแยกเอา แต่อันนี้ผม ยังไม่มีตังค์ซื้อไง ไฟก็ไม่แพงครับประมาณ300 กว่าๆประมาณนั้นนะครับ ราคา100ต้นๆ ส่วน ที่จะใส่ของให้ครบนี่เดี๋ยวผม เอารูปขึ้นให้ดูนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าทำในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปนะครับ แล้วผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน